ใครตามหา NISSAN JUKE อยู่ คันนี้ตัวท็อปสุดครับเพื่อนๆสมาชิก 1.6V ปี 2014 สีแดงแม็กลายใหม่จากโรงงานครับ ภายในเบาะหนังครับ ออปชั่นจอ Android สวยๆ ลงตัวทุกมิติครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ นั่งสบายพื้นที่กว้างขวาง ห้องเครื่อง แอร์เย็นสบาย รถ firm ๆช่วงล่างดีมากๆครับ รายละเอียดทุกอย่าง 90 บวกเลยนะครับเพื่อนๆ พร้อมใช้พร้อมขับขี่ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ ใครซื้อสดพูดคุยราคากันได้ครับ ส่วนใครจัดไฟแนนซ์ครับที่นี่ จุดเด่นก็คือออกง่ายๆ อนุมัติเร็วผ่านง่าย รวดเร็วได้รถใช้ทันใจสำหรับคนตามหารถครับ ดังนั้นเรามีทีมงานดูแลแน่นอน ใครอยู่ใกล้กาญจนาภิเษกมาดูรถได้ครับ ใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านจัดส่งให้ได้ จัดส่งให้ครับ ใครสนใจโทรมาที่ 0885845375 JUKE คันนี้สวยลงตัวทุกมิติเลยนะครับเพื่อนๆ ราคาไม่ถึง 300,000 นะ ใครชอบคันนี้ตัวท็อปสุดต้องรีบจัดครับ ไม่ต้องห่วงครับรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวโทรมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราดูแลและให้ข้อมูลให้นะครับ ก่อนอื่นโทรมาเช็ครถกับผมก่อนนะครับที่ 0885845375 ครับ